เนาะ ไฟมาเอาคืนแต่เข้ากับ ต้องขอตัวหาไม่เหลือ ความสุข บ่มีคุ้มค่าบัดนี้เอื้อยประทินเฮาเฮาจึงขายงัวให้ขายเอารถจักรน้ำเอื้อย เอื้อยก็บ่ให้เฮา ก็เอื้อยก็ให้ลูกน้ำให้เลยว่า พ่อไปไม่ได้เป็นยังกับเรา แต่เราเป็นยังเราเห็นกันเดียวกับเรากับเฮา กับผัวเฮาเราบ่เกี่ยวกัน แต่เฮาน้องไฟเฮาเคยหายป่าจ้าเถื่อได้ เขาเสียใจที่สุด เขาอยู่ที่ผ่านมากับอีแม่เรา10 ปีอีแม่เราเคยหายเขาเคยน้ำตาตกเลย เชื่อบ่ แต่มันน้ำตาตกกับเอื้อยนี่กับป้านี่ที่เห็นแบบนี้นะ เขาให้เลยมือนี้นะเขาต้องเถื่อให้แล้วเอามาเอาตก
มีการจุดธูปขอพร
เด้ อแม่เอ้ยมาเบิ่งจะเบิ่งเอาเด้อแม่เด้อมาดูแลเฮาสุดท้ายมาซื้อให้เฮาสะดวกสบายหมดทุกสิ่งทุกอย่าง พื้นไผ่กะต่อมาแล้วแล้วเราก็ตัดเด้อแม่เด้อเจ้าเบิ่งเอาเด้อลูกเจ้าเด้อแม่เด้อเจ้าเบิ่งเจ้าแยงเฮาเด้อแม่เด้อเฮาน่ะทุกข์เด้อแม่เอ้ยคู่มือนี่ เฮาน้ำตาตกแต่อีแม่ยังน่ะเฮาน่ะน้ำตาบ่เคยตกเด้อแม่อันนี้หั่งมีอยู่แต่เฮือนชานบ้านซองเขาหั่น เพราะว่ามันมีทุกอย่างแล้วพัดว่าเฮาแบบน้ำตาเฮาไปตกเด้อแม่บ่คือตอนเจ้ายางเด้อแม่เฮาอยู่แบบทุกข์อยู่แต่เฮาบ่เคยน้ำตาไหลเด้อแม่ เจ้าเบิ่งเฮาแน่เด้อแม่เด้อเจ้าเบิ่งเอาเด้อ โต๊ะซักผ้า ตู้ซักผ้ากับ ตู้เย็นหนาเมื่อหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเป็นเครื่องเขาซื้อให้เฮาได้แม่เขาซื้อให้เฮาเขาสิเฮ็ดได้บ่แม่ เขาคือสิเอาคืนได้บ่แม่ เจ้าเบิ่งเฮาในเด้อแม่เด้อเจ้าเบิ่งเอาเด้อแม่เด้อขอให้เราคันเรารวยแล้วให้เรารวยก็หันเด้อแม่เด้อ คันเราถูกให้ต่อไปให้เราได้ยวงน้ำคือเฮาดิมีได้อยู่บางคนก็ทวงดิค่ะ เจ้าก็คือมีได้เอ้าคือยวงน้ำเขาว่า เท่าตัวชงน้ำถาม เอ้าคือยวงน้ำวะเอ้าพื้นไผ่ป้าเฮาตัดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แม่เอ้ย แล้วก็เฮาก็ยวกน้ำอยู่หั่นแหละซักเครื่องซักผ้าก็ให้มันแล้วหั่นแหละแม่เอ้ยเฮาทุกมื้อนี่แม่เอ้ยบ่มีทุกอย่างแล้วแม่เอ้ย เพราะว่าสิ่งที่เราซื้อมาน่ะ เราซื้อให้เฮาน่ะโต๊ะซักผ้าเราก็เอาคืนเบิดเด้อแม่เด้อเจ้าเบิ่งเอาเด้อ
เบิ่งคนอื่นแทนแล้วเบิ่งคนอื่นแทนแล้ว เอาไปคนอื่นนั่นแหละกัน
เอาไปให้คนอื่นเด้อแม่เด้อนะเด้อ
อยู่เพื่อนก็มี
คนอื่นน่ะมันมีคุณค่ากว่าเฮาแม่เอ๋ยกว่าลูกอีกแม่เอ๋ย คนอื่นน่ะมันมีคุณค่ากว่าเฮา
จุดจุดพูดกับจุดจุดเอาเนี่ย
ให้เจ้าหู้ซะแม่เอ๋ยให้เจ้าเบิ่งเอาเด้อแม่เด้อลูกเจ้า สองคนนั่นแหละ ผู้ใดเฮ็ดกับเฮาในใดเด้อแม่เด้อให้ได้นั่นเด้อสาธุให้ได้แบบนี้ให้ต่อไปให้ได้รับกรรมของเฮานี่เด้อแม่เด้อ ให้เขาฮู้เองเด้อแม่เด้อคันเขาบ่เป็นคือเฮากะ คันเขาบ่เป็นคือเฮาเขากะสิบ่ฮู้จักเด้แม่ ให้เขาเป็นคือเฮานี่เขาจังสิฮู้จักว่าตัวเองเป็นแนวใดตัวเองมีหยังแหน่ตัวทุกข์ส่ำใดตัวมีหยังแหน่หั่นนะแม่เอ้ย เอา สาธุแม่เอ้ย เจ้าเบิ่ง